นกแสกผู้น่าสงสารกับความเชื่อในแบบของคนไทยสวัสดีครับพบกับผมในช่องเสียงปักษาในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับความเป็นจริงของนกแสกที่หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวมัน ก่อนอื่นผมก็อยากจะเล่าถึงข่าวข่าวหนึ่งที่ถูกลงไว้โดยเว็บไซต์ชื่อดังหลายแห่งเป็นการรายงานข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2561 ที่จังหวัดชัยนาทมีหนึ่งในพาดหัวข่าวลงเอาไว้ว่านกแสกร้องทักบินบนหลังคาบ้านหนุ่มใจไม่ดีห่วงแม่สุดท้ายน้องชายดับคาคันนาไม่นานมากนักมียอดผู้เข้าอ่านเกือบ 100,000 คน เฉพาะยอดแชร์เกือบ 20,000 ครั้งเนื้อหาข่าวมีอยู่ 20 บรรทัดโดยที่ระบุว่าผู้ตายเป็นชายวัย 39 ปีผู้ตายมีโรคประจำตัวคือโรคลมชักเป็นมานานมากกว่า 10 ปีแล้วสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แต่ประกอบอาชีพใดๆไม่ได้เพราะมักมีอาการชักยิ่งช่วงไหนดื่มเหล้ายิ่งชักบ่อยขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้าย อีกทั้งญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการตายคิดว่าผู้ตายน่าจะเดินมาตามทางเข้าหมู่บ้านที่ติดอยู่กับร่องน้ำริมคันนาแล้วเกิดอาการชักจนหมดสติ เลยพลัดตกลงไปในร่องน้ำจนเสียชีวิต จึงเตรียมนำศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปอย่างไรก็ตามเนื้อหาข่าวมีการระบุคำให้สัมภาษณ์ของพี่ชายผู้ตาย ว่าหลายวันที่ผ่านมาได้ยินเสียงของนกแสกร้องแล้วบินบนหลังคาบ้านพี่ชายของผู้เสียชีวิตได้ระบุต่ออีกว่า ทีแรกกังวลใจเป็นห่วงแม่ที่อายุมากและสุขภาพไม่สู้ดีแต่กลับกลายเป็นน้องชายที่เสียชีวิต อันนี้แหละครับที่ถูกนำไปเขียนพาดหัวข่าวขั้นต้น เป็นการตอกย้ำว่ามีนกแสกมาร้องเตือนก่อนที่จะตายความเชื่อว่านกแสกเป็นนกผีหรือสัญลักษณ์แห่งความตายถ้าบินบนและร้องเสียงดังที่บ้านหลังไหนก็มักมีคนตายนั้นมีมานานมากแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเหตุผลใดๆยืนยันในทางวิทยาศาสตร์เลยความเชื่อเกี่ยวกับนกแสกนั้นจะแตกต่างกันไปตามภูมิภาค และคนไทยหลายคนเชื่อว่านกแสกเป็นนกอัปมงคลซึ่งต่างจากคนอินเดียกลับเชื่อว่านกขนาดกลางอย่างเจ้านกแสกนี้เป็นนกของพระลักษณ์มีหน้าที่เป็นเทพีแห่งโภคทรัพย์และความเจริญงอกงามทางการเกษตร ส่วนชาวฮินดูในแคว้นเบงกอลนั้นเชื่อว่าถ้านกแสกมาทำรังที่บ้านของใครก็จะนำโชคดีมาให้กับเจ้าของบ้านจะได้รับทรัพย์สินเงินทองความเชื่อของเขาและของเรานี่ตรงกันข้ามกันเลยนะครับเรียกว่าเป็นความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วกับคนไทยนกแสกจะมีสัญลักษณ์ที่โดดเด่นเอามากๆคือใบหน้าที่เป็นรูปหัวใจสีขาวดูแล้วก็จะคล้ายกับใบหน้าของลิงในบางประเทศจึงเรียกมันว่านกเค้าหน้าลิง หรือ Monkey Faced Owl คนไทยในอดีตมีความเชื่อว่านกแสกเป็นนกผี ซึ่งในปัจจุบันบางคนก็ยังคงเชื่ออย่างนั้นและเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายจึงมีความรังเกียจเดียดฉันทำร้ายและขับไล่มันทั้งๆที่เจ้านกแสกนี่แหละที่มีความสำคัญต่อพืชผลทางการเกษตร อย่างนาข้าวหรือสวนปาล์ม เพราะมันคือผู้ล่าหนูชั้นยอดเจ้าหนูตัวร้ายที่คอยกัดกินพืชผลทำลายผลผลิตนกแสกบอลเนา หรือนกฮูกโลงนาตามชื่อภาษาอังกฤษของมัน เป็นนกนักล่าเหยื่อที่ออกหากินในเวลากลางคืน ถูกจัดอยู่ในอันดับสตริจิฟอร์ม และอยู่ในวงศ์ไทเทเนดิน ซึ่งเป็นวงเดียวกับนกเค้า อย่างที่ผมได้พูดไปลักษณะเด่นของนกแสกคือใบหน้ารูปหัวใจสีขาว ที่มองดูคล้ายใบหน้าของลิง ตาใหญ่และอยู่ด้านหน้าของหัว มีคอที่สั้นและปีกที่ยาว จะมีหางที่ค่อนข้างสั้น ขาและนิ้วของมันแข็งแรงมาก จะมีขนที่ปกคลุมแข้งเกือบถึงนิ้ว ปลายนิ้วเป็นกรงเล็บโดยที่กรงเล็บนิ้วที่3จะมีลักษณะที่เป็นหยักคล้ายหวีที่ขอบของเล็บด้านในทั้งสอง ตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะที่เหมือนกัน แต่ตัวเมียจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย สีด้านล่างของลำตัวและปีกจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนที่เกือบจะเป็นสีขาว จะมีจุดลักษณะที่กลมเป็นสีน้ำตาลหรือเทากระจายอยู่ทั่ว ด้านบนของลำตัวจะเป็นสีเหลืองทอง และมีจุดสีน้ำตาลเข้มกระจายอยู่ทั่วเช่นกัน ใบหน้าสีขาวไม่มีจุดแต่จะมีสีน้ำตาลเข้มเป็นขอบรอบๆแทน ปากของมันจะเรียวแหลมและจะงอยปากเป็นขอ ม่านตาสีดำและเมื่อโดนไฟในตอนกลางคืนจะเป็นสีแดงดูลึกลับ ความเชื่อที่ว่านกแสกเป็นนกผีน่าจะมาจากพฤติกรรมของนกแสก เพราะเมื่อมันจะออกจากโพรงหรือรัง ก็ประมาณว่าก่อนที่มันจะออกไปหากิน นกแสกก็มักจะส่งเสียงร้องหวีดแหลม 2-3 ครั้ง ก่อนที่จะบินไปเกาะตามหลังคาโบสถ์ของเมรุหรือต้นไม้ใหญ่ แล้วค่อยบินออกไปหาเหยื่อ ความเป็นจริงแล้วนกแสกก็เป็นเพียงนกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลย ตรงกันข้ามมันกลับช่วยรักษาความสมดุลให้ระบบนิเวศได้เป็นอย่างดี เพราะนกแสกชอบที่จะจับหนูและกินหนูเป็นอาหารหลัก ฤดูผสมพันธุ์ของนกแสกส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน แต่ถ้าที่อยู่อาศัยของมันมีอาหารมากพอก็อาจจะวางไข่ได้ทั้งปี แต่ก็แค่ปีละ2ครั้งนะครับ เพราะนกแสกใช้เวลาฟักไข่และเลี้ยงลูกนานพอสมควร เมื่อนกแสกจับคู่ การเกี้ยวพาราสีจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่มีแสงสว่างไม่มากนัก โดยทั้งสองจะเกาะอยู่บนกิ่งไม้หรือตามขื่อบนเพดาน จะส่งเสียงสลับกันไปมาแล้วใช้จะงอยปากกระทบกันเสียงดังแก๊กแก๊ก แล้วค่อยๆขยับเข้ามาชิดกัน จากนั้นก็จะเอาข้างแก้มถูกันไปมา ตัวผู้ที่มีขนาดที่เล็กกว่า มักจะยืดหัวและคอของมันขึ้นข้างบนพร้อมกับพองขน ส่วนตัวเมียก็จะโยกตัวแกว่งไปมา ในที่สุดตัวผู้ก็จะใช้ปากจิกขนที่คอและขึ้นทับตัวเมีย เมื่อผสมพันธุ์แล้วตัวเมียจะวางไข่ครั้งละ 5-7 ฟอง ไข่ของนกแสกจะมีสีขาวและยาวประมาณ 4 เซนติเมตร นกแสกนั้นจะใช้เวลาฟักไข่ประมาณ 32-34 วัน โดยที่ตัวผู้มีหน้าที่คอยหาอาหาร ลูกนกที่ฟักออกมาใหม่จะมีตัวเป็นสีแดง แล้วค่อยๆมีขนสีขาวนุ่มขึ้นมา จากนั้น1เดือนต่อมาขนจึงเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง และค่อยๆมีรูปร่างที่คล้ายพ่อแม่ขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะใบหน้ารูปหัวใจ หลังจากที่ใช้ชีวิตเติบโตอยู่ในรังได้ประมาณ 60 วัน ก็ถึงเวลาที่ต้องจากพ่อแม่ออกจากรังเพื่อไปหาแหล่งอาหารและที่อยู่ใหม่ นกแสกเป็นนกประเภทเดียวกันกับนกฮูกและนกเค้า มักจะกลืนเหยื่อที่จับได้ทั้งตัว ยกเว้นว่าเหยื่อจะมีขนาดที่ใหญ่เกินไป ถึงจะฉีกออกเป็นชิ้นแต่ก็กลืนทั้งกระดูกและขนอยู่ดี แต่กระดูกและขนที่มันกลืนเข้าไปก็ไม่ได้ย่อยและขับถ่ายออกมาหรอกนะครับ แต่จะรวมกันเป็นก้อนอยู่ในกระเพาะอาหาร รอเวลาที่มันจะสำรอกออกมาทางปาก ตามที่อยู่อาศัยของมันจึงมีซากเศษของเหยื่อให้เห็นอยู่เกลื่อนบริเวณ เมื่อพบเห็นจึงทราบได้ทันทีว่าเป็นนกแสกที่อาศัยอยู่และมันกินอะไรเข้าไป ตามปกติแล้วนกแสกมักจะอาศัยอยู่เป็นคู่หรือครอบครัวไม่ชอบที่จะรวมฝูงใหญ่ มักจะอาศัยอยู่ตามวัดบ้านร้างหรือสิ่งก่อสร้างที่ไม่มีคนรบกวน ทุกวันนี้ประชากรนกแสกลดลงอย่างมีนัยยะ เนื่องจากถูกล่าหรือขับไล่ออกจากกรงที่อยู่อาศัย เพราะความกลัวและความเชื่อที่ว่านกแสกเป็นนกผีจะนำเอาสิ่งชั่วร้ายมาให้ เป็นสารบอกเหตุความตาย ที่พักพิงของนกแสกจึงเหลือแค่เพียงซอกเล็กๆหรือโพรงตามหลังคาโบสถ์ ในวัดเก่าๆหรือวัดเล็กๆตามต่างจังหวัด ในขณะที่โรงนาเก่าๆหรือบ้านร้าง ต้นไม้ใหญ่ที่พอจะมีโพรงหรือพอจะทำรังได้ก็มีจำนวนลดลง หรือถ้าเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านเรือนผู้คนก็จะโดนเขาขับไล่ ทั้งๆที่นกแสกเป็นผู้ควบคุมประชากรหนูชั้นดีถึงดีมาก และสำคัญกับระบบนิเวศ ทุกคนรู้ไหมครับว่าในคืนคืนหนึ่งนกแสกสามารถจับหนูได้เป็นจำนวนมาก เคยมีงานวิจัยที่ว่า ในเวลาแค่ 20 นาทีนกแสกจะสามารถจับหนูได้กี่ตัว และมันก็ทำได้เกินคาดครับ เพราะมันสามารถจับหนูได้มากถึง 18 ตัวในเวลาแค่ 20 นาที แต่ตามปกติแล้วนกแสกจะกินหนูแค่คืนละประมาณ 2 ตัว หรือราวๆ 700 ตัวต่อปี นกแสกจะจับเหยื่อโดยการบินลอยอยู่บนพื้นราว 4-6 เมตร พอเห็นเหยื่อก็จะทิ้งตัวลงมาจับเหยื่อด้วยกรงเล็บ ในบางครั้งก็อาจจะบินลงมาดักหน้าของเหยื่อที่กำลังวิ่งอยู่เพื่อให้เข้าไปซุบในปีก แล้วใช้จะงอยปากจิกเหยื่อไว้ จับหนูได้ปีละ 700 ตัวถ้ามีอยู่แถวบ้านสักตัวนี่แถวบ้านเราคงมีหนูน้อยลงนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรที่โดนเจ้าหนูตัวร้ายกัดกินพืชผล ถ้ามีนกแสกสักตัวอยู่แถวบ้าน ปัญหานี้ก็น่าจะน้อยลงนะครับ เรื่องที่ผมเล่ามาว่านกแสกเป็นนกผี มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหลายคนก็อาจจะไม่เชื่อเรื่องนี้ เอาจริงๆนกแสกมันก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับมนุษย์เราเลย ก็เห็นมีแต่มนุษย์เรานี่แหละครับที่คิดไปเองว่ามันเป็นนกผีบ้างนกปีศาจบ้างนกอัปมงคลบ้าง เลยคอยที่จะไล่มันไปไกลๆ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเจ้านกแสกมีประโยชน์กับเรามากมาย โดยเฉพาะภาคเกษตรกรรม ลองนึกดูนะครับว่ามีนกแสกสัก2ตัวอยู่ในสวนของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งไปทำอะไรกับมันเลย ก็แค่ปล่อยให้มันใช้ชีวิตของมันไป มันก็ทำหน้าที่ของมัน การที่มันทำหน้าที่จับหนูของมันนั่นแหละครับคือประโยชน์ของเรา สุดท้ายนี้ถ้ามีข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้รับชมกันนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ